ไข่วันนี้นะครับ เป็นไข่ Happy Polling นะครับ หวังว่ามันจะ happy นะ อ่ะ นับแล้วนะ สาม ค่อยๆเปิด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง อะดรีนาลีน สอง Shadow Earring นะครับ สาม Full Swing สี่ Full Swing ห้า มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็น Tuxedo Rabbit นะครับ เปิดไลฟ์สด <laughs> เฮ้ย ได้มาแล้วอันนึง ขึ้นชื่อด้วย แต่ไม่รู้ราคานะครับ เป็น costume อะดรีนาลีนนะครับ ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิด Red Booster นะครับ มาแล้ว Shadow Weapon แต่ไม่รู้ Shadow Weapon อะไรนะ น่าจะเป็นคอร์สเจาะเกาะแหละ สักสักอย่างหนึ่ง เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ Full Swing นะครับ ยังไม่ขึ้น Shadow Weapon นะครับ มานาบวกสาม ห้าถึงหกพันแล้วเหรอกระต่าย ไอห่าห้าถึงหกพันแล้วว่ะ เปิดแล้วแม่งโล่งใจแล้วเนี่ยห้าถึงหกพันเนี่ย แต่เอาจริงผมอยากได้คอร์ส Shadow นะ Shadow Earring นะครับ Full Swing Full Swing ก็ไม่เลวนะ Full Swing ผมว่าผมซื้อบ่อย ผมว่าเราได้ใช้วันนี้แหละนะครับ มานาบวกสาม อะดรีนาลีน scroll นะครับ Shadow Pendant อะดรีนาลีนนะครับ หมดไปยี่สิบอันละยี่สิบห้า Full Swing นะครับ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> มันอยู่ที่ดวงอ่ะ ผมว่า เอ้ย นี่ไง Shadow มาแล้ว เดี๋ยวค่อยเปิดนะ Shadow Weapon มานะครับ Piercing มากล่อง กล่องรวม กล่องรวม กล่องรวมเจาะนะครับ อะดรีนาลีนนะครับ มาห้า เอาอะดรีนาลีนมาบ่อยมากเลยนะ มานาก็มาบ่อยนะครับ ผมไม่ได้เล่นเลย Shadow Weapon มาสวยนะครับ อะดรีนาลีน scroll ห้านะครับ Shadow Pendant มารัวๆ Full Swing Shadow Pendant scroll Red Booster Shadow Full Swing มาขี้เกียจพูดแล้ว <laughs> รัวๆเลยแล้วกัน ไอห่าเต็ม มันรวมไม่ได้ทุกคน มันช่องมันเต็มนะครับ แต่ได้ Shadow Random มาหนึ่งนะครับ แล้วก็ Piercing Piercing นะครับ โอ้โห ดูดิ Shadow เยอะมากนะครับ ผมว่ามันต้องมี Shadow ที่แบบเอามาใช้งานได้สักหน่อยแหละ อ่ะ เปิดต่อเลย หนึ่ง เปิดไป อะไรขึ้นชื่อว่าวาดัสก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้มันได้ครบทุกทุกเผ่าอ่ะ ผมพอใจแล้ว ยังไงดีอ่ะ ผ่านมาครึ่งทางแล้วทุกคน เฮ้ย วาดัสได้ อ๋อ พิซซิ่ง นะครับ กล่องมันยังขึ้นชื่ออีกเหรอ กล่องถือว่าเป็นของแรนะ Shadow Pendant ขอช้าๆดิ มันขึ้นแต่กล่องว่ะ โอ้ยแต่ costume ได้ยากอยู่นะ อืม อ่ะเต็มแล้วทุกคน ขอรัวๆสักสามสิบนะครับ โอ้แต่ Shadow ได้เยอะมากทุกคน ผมว่าน่าจะได้ใช้แล้วแหละ อ่ะรัวๆเลยก็ได้อ่ะเจ็ดสิบเก้าอันทุกคน สาดไปเลยแม่ง สาม สอง หนึ่งไป เฮ้ย มันมีคนได้ General Emmet แล้ว ไอฮา มีคนได้ General ไปแล้วทุกคนล่องรัวกว่านี้ บ้าไปแล้ว ผมกดช้าไปว่ะ บ้าเอ้ย หมดแล้ว ได้อะไรมาบ้างครับ ไอหาปีกเต็มไปหมดเลย <laughs> ผมบอกแล้วว่าวันนี้มันมาว่ะ เฮ้ย วันนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าวันนี้ผมอยากเปิด ไอหามีแพนด้ามาอีกอันนึงนะครับ โอ้ my god วันนี้วันอะไรวะเนี่ย พระเจ้าปีกมาสอง <laughs> ไอ้ห่าวันนี้วันวันวาดัตว่ะ วาดัต Day ทุกคน ผมเคยได้ยินว่าชิปดอน Day วันนี้วาดัต Day ว่ะทุกคน เฮ้ย วาดัต Day ของแพง <laughs> แยกย้ายวาดัตไม่เกลือ เฮ้ย วันนี้ผมมาแบบชิวๆเลยนะ สุดเกินครับ เออเปิดให้ทุกคนดูดิ แม่งอะไรวะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คอร์ส อ๋อ มีคอร์สอันนึง มีคอร์สอันนึง แล้วเป็นปีกทองอันนึง โอ้ my god คอร์สอันนึง ปีกทองอันนึง ไปบอก ไปบอก ไปบอกคุณป๊อปดิ เปิด ต้องเปิด จริง <laughs> ปีกวาเว่ ปีกวาเว่ ไอฮา ของจริง จะมาเปิดชาโด โคตรสุด เกินคุ้มครับ วันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อน โอ้ คุ้มไหม สองร้อยฟอง รอบนี้ต้องเปิดว่ะทุกคน ไม่เปิดไม่ได้ทุกคน มันเป็นของดี ปีกกระดิกนะครับ วาดัตเดย์ พิมพ์ไปดิ พิมพ์ช่องโลกดิ วาดัตเดย์ คุณป๊อปหนีนอนแล้ว คุณป๊อปแม่งเพิ่งด่าเซิร์ฟอยู่เลยเป็นไง เราอย่าไปด่า อย่าไปด่าเซิร์ฟทุกคน เซิร์ฟมันแจก เออ เซิร์ฟมันแจก ปีกเวเว่ ปีกเวเว่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เราได้กระต่าย เฮ้ย กระต่ายมาสองตัวว่ะ วันนี้มันวันอะไรวะ ไม่ต้องลงดันแล้วมั้งผมว่า นอนนับตังค์ดีกว่าว่ะทุกคน โอ้ ชาโดว์ผมไปตีบวกเล่นดีกว่าว่ะ ชาโดว์โคตรเยอะเลย คุณป๊อปบอกกูไม่เปิดแม่งไลฟ์ <laughs> เอ้ยไปบอกคุณป๊อปไปบอกคุณป๊อปบอกว่ามันปล่อย raid ไอ้ห่าคิดแล้วทำไมเซิร์ฟมัน lag ๆมันต้องปล่อย raid มันปล่อย raid อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับมันก็เลยทำให้ lag เออผมเชื่ออย่างนั้นนะ โอ้ผมว่ารอบนี้ใครก็ต้องเปิดว่ะ จริง รอบนี้ใครก็ต้องเปิดเนี่ยได้กระต่ายมาสองตัวด้วยนะแป๊บหนึ่งนะกระต่ายโชว์คุณป๊อปหน่อยดิ ผมได้กระต่ายตัวนึงอยู่ไหนวะ เอ้ากระต่ายตัวนึงไปไหนอะ กระต่ายไปไหนอะ เอ้ากระต่ายอะทุกคน ผมฝากผมฝากไว้อันนึงไม่ใช่เหรอใช่ไหม ไอ้ห่าผมฝากไว้อันนึงอะหายไปแล้วอะ พิมพ์ไปดิวาดัตเดย์ วาดัตเดย์ <laughs> อ๋อได้ตัวเดียวเหรออ๋อได้หนึ่งอ๋อผมไปหยิบมาใช่ไหม มีอันเดียวไหมครับรอบแรกไม่ได้ฝากใช่ไหมตัวเดียวโอเคนั้นตัวเดียวก็คือตัวเดียวนะครับ อ้อย เวลวี่นะครับอ่ะใครอยากดูไอ้ผมส่องให้ ของจริงว่ะ คุณแม็กตีบวกได้ผมมาทางไข่ว่ะ ตาลายอีกแล้วนะครับ อย่าลืมเงินเหลือมาเติม Summoner War ด้วย เอาไปใส่เอาไปใส่กันอ่ะเดี๋ยวดูดิโอ้ผมว่าโคตรอลามอ่ะทุกคนดูดิ ไม่ลงแล้วครับดงดันนะครับแม่งเอ้ยขายของก่อน นี่ดูดิ โคตรสวยอ่ะทุกคน แม่งโคตรสวยว่ะเดี๋ยวผม โชว์ยังไงวะ ไอห่าถูกใจออกเซิร์ฟเวอร์เลย แม่งเอ้ย <laughs> เซิร์ฟเวอร์มันปรับสมดุลว่ะมัน มันเห็นพดัดได้แม่งเตะออกเซิร์ฟเลยขายได้ไหมครับไม่รู้อ่ะน่าจะขายได้นะ โอ้ยมีความสุข โล rollback เกินไปคุณคุณจะ rollback อะไรผม แต่งตัวรกเกินไปไม่เห็นไปอีก <laughs> เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟแม่ง rollback ผมไอหาได้สองอันในในวินาทีเดียวอ่ะมันจะมี มันมีใครที่มันจะเท่าวาดัตวะ วันนี้มันเป็นวาดัต day ว่ะทุกคน